ว่าเด็กสมัยนี้คิดได้แล้วก็รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ถ้าคนในไม่ใช่ว่าเกิดจากเราแค่คนเดียว
การร่วมมือกัน
ผมก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ใช้ชีวิตให้มันสุดขั้วแล้วก็ปลุกคุณค่าในตัวเองอยู่เสมอ ไม่มีใครทำแทนคุณได้ครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องตระหนักก่อนครับว่าชีวิตของคุณมันเกิดอะไรขึ้นด่านที่ทำให้เราลุ่มหลงไปสู่ด้านมืด สิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดอะไรแย่ๆกับชีวิต
ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกผลิตโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกขอเชิญรับ
มิถุนายน ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยเข้ามามีส่วนร่วม ในการแสดงพลังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ผู้ค้า หรือหมู่บ้านสีแดง ให้เป็นหมู่บ้านสีขาวปลอดยาเสพติด
ที่จะมาช่วยกันคัดกรองนะครับ แล้วก็ร่วมเป็นทุนทรัพย์เดียวกัน เพื่อที่จะ เข้าถึงที่ตัวเขาเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้อยู่ในสังคมของเราได้
ประเทศไทยได้เผชิญกับปัญหายาเสพติดเป็นเวลาช้านาน ทุกรัฐบาลได้ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดมาโดยตลอด
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะนั่งประจำจุดได้นะคะเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกด้านบนเวที
พิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพิษณุโลกกระผมในนามเลขานุการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพิษณุโลกขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นอย่างสูง ที่วันนี้ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2565 ในวันนี้และยั่งยืน โดยได้จัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้
เทศบาลนครพิษณุโลก นางเปรมฤดี ชามพูนท นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก เทศบาลเมืองอรัญญิก นายชูศักดิ์ รักสนอ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองอรัญญิก กองร้อยอาสารักษา พันตำรวจโทกรวิทย์อ่อนทอง รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก นายสุภชัยยศพล นักวิชา อำเภอบางนางปิยพรจิตทอง ทุ่ม ร้อยตำรวจตรี อำเภอ ดาบตำรวจสรา อำเภอ อำเภอวัดโบสถ์ วัดโบสถ์ วิชาการศึกษาชำนาญพิษณุโลก นางสาวปิยรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิษณุโลกการพิษณุโลก นายมานะมีบุญล้ำ เจ้าพนักงานอบรมและฝึกวิชาชีพชำนาญงาน เรือนจำกลางพิษณุโลก
วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทย ได้ยึดถือปฏิบัติ และยืนยันเจตนารมณ์ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับประชาคมโลกอย่าง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในปัญหาด้านความมั่นคง โดยในช่วงที่ผ่านมา ติดให้หมดไปจากหมู่บ้าน ชุมชน ซึ่งการแก้ไขปัญหายาเสพติด จะประสบความสำเร็จได้พี่น้องประชาชนทุกคน ถือเป็นกำลังสำคัญในการมีส่วนร่วม ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชนสังคม เพื่อให้ประเทศชาติมีความเจริญก้าวศาสนาและพระมหากษัตริย์ และเพื่อแสดงเจตนารมณ์และพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้กรอบแนวคิดของการรวมพลัง เพื่อให้พ้นภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้ข้าพเจ้า ขอเป็นผู้แทนของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน ประกาศเจตนารมณ์ในวันต่อต้านยาเสพติดโลกดังนี้ และพระมหากษัตริย์ จะประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ไม่เสพ ไม่ผลิต ไม่ค้า หรือให้การสนับสนุน จะร่วมเป็นพลังในการต่อต้านและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้สังคมและประเทศชาติปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
ขอเชิญทุกท่านนั่งนะคะ
ท่านครับ